โหอ้นครั้งที่แล้วนี่เกือบเอาชีวิตรอดไม่รอดแน่เพราะครั้งที่แล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ตัว
คือแบบเกือบจะไม่รอดอะใช่ไหมตอนนั้นมาจากโรงแรมครั้งที่แล้วเนี่ย
อืม ใช่
มาวันนี้เรามาโรงแรมใหม่กันบอกเลยว่าในเรท5 ดาวบอกเลยว่าไม่ตายแน่นอน มา
อืมแต่แค่เปิดมาเราก็เห็นดวงตาแปลกๆอะนะไม่น่ามีอะไรมากหรอกมั้ง
อ๋อตูดโคมไฟมันคือตูดโคมไฟไง
อ๋อโอเคโอเค ไปเราไปกันดีกว่าครับโอเค
ไปกันเลย นั่นไงเจ้าของโรงแรมมาจองห้องกันดีกว่า
สวัสดีเจ้าพวกใจเกเรทั้งหลาย
โอ้ my god
นี่คุณคือที่เช่าโรงแรมไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนใช่ไหม
ใช่เอ๊ะ ใช่เออถูกแล้ว
โอเค
ไป
โอ๊ย
โรงแรมคุณมีอะไรแบบดีๆบ้างเนี่ย
ไม่มี
เบล
ไหนงั้นคุณพาเราเนี่ยงั้นคุณพาเราไปแนะนำโรงแรมกันหน่อยได้ไหม
เบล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 ไม่ต้องพูดมา
ได้
ผมแบบ
มา
สวัสดีครับ
ไหนครับ ขอกุญแจห้องหน่อย
อ๋อเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไออ้น
คุณคือคนที่มาเช่าอาทิตย์ที่แล้วแต่ยังไม่มาสักทีใช่ไหมครับ
ใช่มาจองห้องไว้ก่อนเนี่ยยังไม่ได้มา
ครับ เราจะพาเดินโรงแรมของเรานะครับ ห้องนี้คือห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง เราก็จะมีการตกแต่งแบบเฟอร์นิเจอร์มากมาย
โอ้ เราปิดไฟ
แหมวันนี้คือช่อง KTD Tube นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโรงแรมระดับ5 ดาว
Yes sir.
และไอ้คนเช่านี่ไม่งนำได้ไงวะเนี่ย
<laughs>
เคนเคนเคนให้อ้นมันตามหลังเคนได้ป่ะแม่งหันหลังให้มันโคตรน่าเกลียดเลยวะ ประเด็น
ไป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 
อันนี้ นะครับคือห้องที่6 นะครับ
ให้เจ้าของโรงแรมนำ
ห้องเรานั้นมีถึง100ประตูกันเลยทีเดียวครับทำให้
มันต้องพูดร้อยห้องไม่ใช่เหรอ
โอ้โหฝวย
นะครับทำให้
มันต้องพูดร้อยห้องไม่ใช่เหรอ
โรงแรมของเรานั้นมี ประสิทธิภาพมากจึงทุกคนให้5ดาวนะครับ เอ้ยดูเหมือนว่าห้องนี้จะไฟดับนะครับ
เฮ้ยทำไมคุณเจ้าของโรงแรมเนี่ยต้องมาให้แบบลูกค้าเปิดเองเราผมน่าจะลดเลยสัก4 ดาวครึ่งนะเนี่ย
เหลือเลยอะ
ก็ให้5ดาวไง5ดาวก็คือบรรยากาศ
หยุด
นอกนั้นก็คือไม่มีอะไรเลย
ให้เจ้าของโรงแรมนะ
ซึ่งในห้องซึ่งผมยังบอกอย่างหนึ่งนะครับ โรงแรมนี้นะครับ มีสิทธิพิเศษของคุณนะครับ ก็คือ ผี และปีศาจมากมายจะมาตามล่าตัวคุณ
โอเคครับนั่นอ่ะมาช่างหมดพูดเถอะ
เออ
เฮ้ยประตู13เรายังไม่เจออีกเหรอ กระพริบกระพริบ
อุ้ย เดี๋ยวนั่นอะไรนะทำไมมีไฟกระพริบด้วย
กระพริบไง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออนั่นเสียงอะไรเข้าตู้ก่อน
เบอร์เกอร์เนี่ยเมื่อกี้มันตัว
เอ้ยเจ้าของโรงแรมนี่
ทำไมเจ้าของทำไมมี lockpick ตกอยู่ตรงนี้
แป๊บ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 เข้าตู้ไม่ทันขอโทษ
ไอโอมเสีย50
ฮะ
บาทฟรี
ไม่อย่าเก็บไปเดี๋ยวเราเก็บเรามีที่เกิด
เหรอ
เอาไม่ทันแล้วเขาเก็บแล้วอ่ะ
เอ้า
เกิดกันมา
พี่โลกเนวดา
ไม่ ทุกคนเอาละทำไมต้องเก็บ lockpick ไปด้วยเรามีวิธีใช้ lockpick แบบใหม่นะ
อะไร
ก็คือใช้ตอนกลางคืน
ไม่ใช่ เก่งเองนี่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเจ้าของโรงแรม respawn กลับมาได้
เองนี่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆ lockpick มันไม่ได้มีเอาไว้ไขประตูอย่างเดียว
เอาไปมีฟาดหัวเจ้าของ
ไม่ใช่ lockpick เวลาเปิดเฮ้ยเดี๋ยว
เราพลิกไปแล้วเปิดตู้เนี่ยมันจะมีโอกาสเจอของเยอะ
ให้พูดใหม่นะ
อะไร
ตู้หรือลิ้นชัก
<laughs> ต่อคำพูดขอต่อคำพูด
ไม่ทันแล้ว
โอเคคนมาจริงจังเถอะ
ไม่จริงอ่ะ
ขอของหน่อย
โอ้
ให้เจ้าของโรงแรมให้เจ้าของโรงแรม
โอ้
นี่นะครับก็คือ
เจ้าทองเจ้าทอง
เฮ้ยคุณอย่าปล้นของคนเก่าดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ไม่อันนี้คือห้องเจ้าของโรงแรมชัดๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ยผมแจ้งตำรวจจับคุณได้นะข้อหารักทรัพย์ เฮ้ยเฮ้ยขอขโมยบ้างดิ
ให้เอา
ไม่แบ่งกันเลยอะอะไรวะ โอ้โหอะไรยังไม่แบ่งกันเลยอะ
ทำไมเจ้าของโรงแรมทำไมถึงต้องมาขอคุณลูกค้าด้วยล่ะ
อ๋อพอดีคุณลูกค้าที่แล้วไม่ยอมจ้า ตอนนี้นะครับก็คือเจ้าอายนะครับที่เราเลี้ยงไว้เพื่อไว้ฆ่าคนแล้วก็ปล้นตังค์
เกือบตายเกมไม่กระตุก
ขอเปิด
โคตร
ว้าว
ไฟแป๊บนึงมองไม่เห็น
เลื้อนเลยอ่ะโคตรเลื้อนดอทคอมอ่ะเกมไม่กระตุกอ่ะ
มาใครต้องการนี่มา
เฮ้ยยาพันแผล
แขนแก
อะไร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 
โอ้ย เย้เย้ เย้
แป๊บนึงทุกคนทุกคนทุกคนแป๊บนึงขอเวลานอกขอเวลานอกอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปขอเวลานอกแป๊บนึง
เลื้อนคอมอ่ะ
ติดเหลืองติดเหลือง ไปดีกว่าติดเหลือง
รอคนดิรอคนดิ โคตรเลื้อนจุดของอ่ะแม่งแบบแม่งเปิดประตูไปแล้วเกิดอะไรขึ้นหรือวะเมื่อกี้ผมเปิดประตูไปแล้วประตูค้างแล้วผมก็เลื่อนรถเองไป
ไม่ ทุกคนเลือดเราเหลือขีดนึง
ทำไม
เหลือขีด
จะอายใช่ไหม
ไม่ใช่เดอะไอเว้ยคือตอนนั้นเราเจอผ้าพันแผลแล้วเลือดเราเด้งประมาณครึ่งหลอดแล้วเลือดเราก็หายไปไหนหมดไม่รู้ ถ้าเราตุยเย่ครั้งนี้ก็คือ
กระพริบ
กระพริบไฟอีกแล้ว
เข้าตู้ก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวตุย
แน่ใจนะว่าเกมดอนี้มีอัปเดตใหม่จริงเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยเราว่าลัชมันมาน้อยลงนะ
เออ จริง
แต่ว่าปกติแล้วมันก็มาน้อยอยู่นะ
ไหม
ตั้งแต่เล่น
ถ้าเทียบ
มาน้อยแต่นี่ไม่มาจริงๆประตูเนี้ยควรจะมีสัก3-4ตัวแล้วอะแต่รอบนี้มันเราเจอเอ้ย
มาก็ยังไม่เคย
คือตอนนั้นอะมันต้องรอจนถึงห้อง14เลยนะกว่ารัชมา
เราลอง
ตกใจ
เพราะว่ามันมาแค่2 ตัวเอง
เจอแล้ว
อันนึงทุกคนอย่าเพิ่งเปิดหาของก่อนดิ
ใครเจอผ้าพันแผลบอกด้วย
ผมเจอ
เอามาเอามามามา
มา
ไปเลยผมไม่เป็นไร
เลือดน้อยเลือดน้อยเราเลือดน้อยเลือดน้อยมาก
ผม รู้ผ่านประตูร้อยมากกว่า50รอบละ
เสียงเหนื่อยด้วย ไขไส้พวกใจเกเรทั้งหลาย
ถ้าคุณยังไม่เข้าสมาคมจะ
ไม่เข้ากุ้ย
ไม่เข้า
ใครเจอผ้าพันแผลบอกด้วย อุ้ยทอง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 
ท้อง
เอาจริงๆมาให้เราก็ได้นะตอนนี้เราเหลือเลือดประมาณโดนอาจจะ3-4ครั้งก็ตายละ
มาถึงโดนอะไร
เราเลือดน้อยกว่าอ้นเราเลือดน้อยกว่าอ้นแน่นอนอ่ะ
โดนอะไร 3-4 ครั้ง
ไอ
โดนอา3-4ครั้งก็ตายแล้ว
ก็แค่เจอแสงสีม่วงแล้วก็แบบ ก็ก้ม
งั้นก้มรอไว้ก่อนเลยละกัน
หลับตา
ไม่ฟังแล้วนะฟังแล้วนะ เครื่องเรากระตุก
ดีนะหันหน้าเจอทัน
คนสับแล้วมีคนสับแล้วทุกคน
เฮ้ยรอกันด้วยดิเดี๋ยวเปิดจะ
ก็เรานั่นแหละตามหลังเคนอยู่
เปิด
อิฟ
นะ
เราจะไปด้านหลังให้
เอาตู้เลยก่อนเลยแล้วกัน
เลื่อนตัดคอม เว็บไซต์บริการ
แต่ มีคนเคยเจอ A60 จริงหรือเปล่า
ไม่รู้
เกมใหม่มีนะ
มันอยู่ประตูที่เท่าไหร่อ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ
30ขึ้นไปเราไม่เจอรัช แค่อีก20ขึ้นไปเราไม่เคยเจอรัชเลยตั้งแต่ประตู20ขึ้นไป
ไม่เจอซิกเลยอ่ะ
ไม่ไงกำลังจะเจอจริงไง
เอ๊ะ
ติ๊กนั่นแงวไม่น่าพูดเลย
ขึ้นมาแล้ว
ไม่มันมาตั้งนานแล้ว
หาของอยู่หา
แล้วทำไมเราถึงไม่แบบเอาอะไรแหลมๆไปจิ้มตามันเนี่ยอะไรแหลมๆแล้วต้องมีต้องเยอะเนี่ยเอามือแบบไปควักตามันหรือตอนนี้แล้วก็มีลูกพริกเนี่ย
โอ้โห โคตรโหดเลย
แล้วก็บอกเอาลูกพริกไปง้างตามันไม่ให้มัน
เอาลงพลิกเสียบตาเมีย
เดี๋ยว
หลับตา
ยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอเหรอ นั่นไงห้องต่อไปถ้าเป็นทางเดินยาวๆนี่น่าจะเจอนะ
เลื้อน
เฮ้ยเจอซิกประตูที่40อ่ะ
.com เลื้อน .com
ไม่สิเจอซิกประตูที่ 39
โอ้โห ทุกคนฝากนำด้วยนะ บอกทางด้วย
ได้
เว็บไซต์ขายไม้กางเขนของโร
มาแล้ว
แล้ว
เลื้อน .com
โอ้ มา Run for your life
Run for your life. Run มวย run
ชิป ชิป ชิป
Run มวย run
เฮ้ยขวา เฮ้ยทำไมจู่ๆ texture drop ลงอ่ะ
ตายตายตายเราตายเราตายเราตายแล้วน่าจะตายเราน่าจะตาย
เฮ้ยจู่ๆ texture drop ลงจริงๆนะเนี่ย
ซ้าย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 
หูทำไมช้าจังเพื่อนกูมาถึงมือแล้วนะ
เฮ้ยสัมผัสได้เลยสัมผัสได้เลยนะเนี่ยว่าแบบ texture มัน drop ลงอ่ะ
จริง
ห้องจะไปหาเอ้ย texture ผมไม่ drop ลงเลยนะ texture ผมปกติเหมือนเดิมเลยนะ
ล็อกปะประตูล็อกปะล็อก
รู้สึกมัน drop ลงนิดนึงอ่ะให้ภาพจากภาพชัดมันเป็นลดความชัดนิดนึงไปเจอที่พันแผลบอกด้วย
เฮ้ยไม่เจอพี่มันแผลเจอคุณเจ๋
กุญแจ
ทุกคนเรามาคุยกันด่าน Figure กันก่อนดีกว่า
Figure เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเหมือนเดิมส่วนทุกคนก็หากันเองเลย
โอเคค่ะ
เพราะเราเลือดน้อยมาก อยากลองโดน Friday Night Funkin' ดู
เดี๋ยวนะตอนนี้ประตูที่โอ้ประตูที่46แล้วเหรอ
อยากโดนไฟเด็ก
เพื่อนเราต้องไปร้านฟังกินทีเราจะตายนะ
เปิดแล้วเปิดแล้วไม่รอแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ก็คุณมัวแต่ขโมยของอ่ะระวังเจอกิจนะ
คุณฟังพวกคุณไม่รู้หรอเนี่ยเจอไฟแช็กเลย
นี่
ผมเจอไฟแช็กนายแล้วครับ
ไม่ผมเจอไฟแช็กได้
เฮ้ยคุณรอด้วยเดี๋ยวเจอกริช
ทำไมพวกคุณไม่ใช้ lockpick กันในการหาของแล้วเผื่อจะเจอ
ทุกคนปลูก
ผม
บอลูบอลู
ขอดิกโลนะผมขอดิกโลเฮ้ย
ขอกาแฟขอกาแฟ
ไหนกาแฟวะ เฮ้ย
ฟังดิ
เดี๋ยวนะกาแฟคืออะไร
นี่ไงกาแฟ
ขอกาแล็กซี่แล้วกันนะ
ทำไมเราเห็นเป็นหมวกวะ
ไหน
ทุกคน
เห็นเป็นหมวก
แผนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างไปที่เราคุยกันไว้
ไป
เคนไปด้านที่มีกระดาษนะเดี๋ยวเราไปอีกด้านหนึ่งโอเคป่ะเพราะเราเล่นด้านนั้นเป็นโอเคป่ะ
ได้ออมเอาด้านบนนะออมเอาด้านบน
เดี๋ยวเราขึ้น โอเคเดี๋ยวเราคอยดูซีกให้
ดู
ไม่ใช่ Seek ดิ
ฮะ
Figure
เออ
อ้นพาเราไปส่งหน่อยกลัว
ไม่ได้
อยู่นู่นมันอยู่นู่นซ้ายซ้ายซ้ายมันอยู่ซ้าย
เรากลับก่อนดีกว่า
เราเล่นลึกกว่านี้ไม่ได้นะโออย่าเพิ่งขึ้นโออย่าเพิ่งขึ้นมันจะขึ้น
ไม่มันไปขวามาไปทางขวา
ระวังมันจะขึ้นแล้ว รอมันลงมารอบนี้ก่อนอ่ะ ค่อยขึ้นเฮ้ยไม่
ไม่เจอได้ไงวะ
มันเปลี่ยนแพทเทิร์นการเดินเหรอ
ไม่รู้คืออยู่ดีๆเราเห็นว่ามันหันหน้าไปทางประตูแล้วอยู่ดีๆมันก็เดินมาหาเรา เราเห็นว่ามันหันหน้าไปทางบันไดแล้วอยู่ดีๆมันก็เดินเดินเดิน moonwalk มาหาเรา
เลือน .com แล้วคออยู่ขาเนี่ยดูดิคออยู่เนี่ย
อะไรอ่ะ
ก็ผีก็บุ๋ย
คือถ้า Figure เอ้ยคือถ้า Figure เข้ามาใกล้นี่คือเราต้องรีบรีบเดินหนีเลยใช่ปะ
ถ้าเดินหนีเมื่อกี้อาจจะทันนะเพราะว่า
ก็ไม่บอกอ่ะ
เออด้านหนีบ้านที่ทัน
ไม่รู้ก็ไม่บอกกันอ่ะ
ไม่ใช่มันรู้พอดี
Figure มาไปเรียนข้างบน เฮ้ย เกือบ
อีเดสโซซาซี่
ถ้าเล่นถ้าฟิกเกอร์ที่มันเล่นคนเดียวยากป่ะ
ยากอยู่นะ
ช่วยยากอยู่
เพราะว่าจะเดินตามหาแต่เราใช่ป่ะแต่ถ้ามีเพื่อนนี่คือมันยังเรายังแยกกันหาได้
ใช่
2 2 2
แต่โอเคที่คือเขาบอลมันอยู่ไหนอะ
2 2 3 2 2 3 5ขาดห้าเหลี่ยม
เดี๋ยวดูให้ว่ามันอยู่ไหน
มันไปตรงประตูเหมือนจะไปแถวๆด้านบน
มันเดี๋ยวเราส่องให้เดี๋ยวเราส่องด้านหลังให้
มันเพิ่งลงไปไม่ใช่เหรอ
ว่าเดินไปเดี๋ยวเราส่องด้านหลังให้ มันอยู่ทางขวาในล็อกแถวแถวล็อกขวา ตรงชั้นหนังสือ
2 3 2 2 3 5ใช่ปะโอเค2 2 3 5แล้วก็ ห้าเหลี่ยม
มันเดินขึ้นมามันเดินขึ้นมามันเดินขึ้นมา
ห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม
มันขึ้นมา
เฮ้ยเหี้ย
อ่า shit อ่า shit
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมตายอ่ะเราว่าเราแอบเป็นที่
โอเค
safe zone นะ
มันเปลี่ยน pattern การเดินหรือเปล่า
เออ
เรารู้สึกว่าซีกมันฉลาดขึ้นอะ
ซีกแล้วเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ฟิกเกอร์โอ้ชอบจำผิด
Figure
ใช่ใช่ฟิกเกอร์มันฉลาดขึ้นนิดนึง
มันเดินกลับไปแล้วมันเดินกลับไปแล้วมันเดินกลับไปแล้วมันเดินอยู่ในล็อกขวา โอ้โหศพเราโคตรสยอง
ไหน เราอยากเห็น
หัว
เราเห็นศพแล้วแบบโอ๊ย
โคตรสยองอะ เซ็นเซอร์ด้วยเคนเซ็นเซอร์
ไม่ได้มันเซ็นเซอร์ไม่ได้เพื่อน เราไม่รู้วิธีการเซ็นเซอร์ว่าเซ็นเซอร์ยังไงเซ็นเซอร์ยังไง
ก็แค่เอาหาภาพมาภาพติดภาพซ้อนอะ
2235มันได้แล้ว2235แต่ว่าอีกอันหนึ่งเราไม่รู้คืออะไร มันต้องหารหัสห้าเหลี่ยม
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
pattern การเดินเก่าโว้ย น่าจะเดินใช้ตรงนี้ใช่ไหมที่เขากู ล็อกรั้วน่าจะดี
วาเลนอะไรปะ
มันเดิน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 อยู่ตรงล็อกขวาขวามันกำลังเดินมามันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วมันเดินวนมันเดินวนไป
มันเดินวนมันเดินวน มันเริ่มเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง
มันกำลังเดินขึ้นมันเดินขึ้นมันเดินขึ้น
มันไป ขอดูแป๊บมันเดินขึ้นจริงเปล่า
มันเดินขึ้น
โอเคมันเดินขึ้น
เราเห็นหัวเคนด้วยอะ
ไหนอยู่ไหนอะ
ตรงบันไดอะ
ไม่นั่นมันตัวเราไม่ใช่หัว
อ๋อเหรอ
ก็กินที่ใครพูดว่าสไปเดอร์แมน พี่อยากเป็นสไปเดอร์ แมน ไม่รู้ลิขสิทธิ์แน่นอนเพราะเราไม่เพราะ
อ่า shit here we go again
Friday Night Funkin'
ไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะไม่ได้วางนานเลยอ่ะ
อุ๊ย ตะกี้นี้เราแบบตะกี้เราเดี๋ยวนะตะกี้นี้เราพูดชื่อเกมไปใช่ปะ เรียบร้อย
มันเป็นเกมคือ
ลิขสิทธิ์
Roblox เกมคือ Roblox ส่วน Five Nights at Freddy's คือ map ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่
คนครับใครก็ได้ฆ่าผมที
คือ
ไปถามไม่เจอ
มันอยู่ด้านบนแหละ
ถ้าผมไม่มีเลยเราขึ้นไปเช็คละ
คุณเช็คพลาดเองหรือเปล่าไหนดูดิ
สองสาม
เปิดไฟแช็กเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราหาได้นะ
โอ้แต่มันเปลืองป่ะล่ะเราไปตายดีกว่าไหมได้ไหม
โอนตายคือ จบคลิปเลย
อ้นตายคือจบปิดคลิปเลย
ใช่เพราะพวกเราขี้เกียจอัดต่อแล้ว
นะ
เฮ้ย figure AI ดีขึ้นนะ
อะไรดีขึ้นนะ
AI ดีขึ้น ดีมันวิ่งมาด้านเราก่อนปกติการลายเดินของมันจะไม่ใช่อย่างนี้เว้ย
ปกติอะ Figure มันจะไปด้านซ้ายแล้วก็มาด้านขวา แล้วก็กลับไปด้านซ้ายอีกรอบนึงแล้วค่อยขึ้นไป ขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็ลงขวา มันก็ลงไปด้านขวาหลังจากนั้นก็ซ้ำแล้ว
ยังไงจุด safe zone ข้างล่างก็คือตรงนี้ของด้านนี้ด้านนี้
ใช่ ตรงนี้คือ safe zone ของจริง แล้วก็ตรงใต้บันไดตรง แล้วก็ตรงบันไดอะคือตรงแบบแถวๆบันไดตรงนั้นมันจะเป็น safe zone
เหมือนว่าถ้ามันเดินมาหาเราเนี่ย เราต้องรีบเดินออกเลยเว้ยไม่ใช่ว่าถ้าอยู่ตรง safe zone แล้วมันเดินมาเราก็ไม่รอดเหมือนกันนะตรงที่เคนอยู่อะ
ใช่ ใช่ ปกติมัน safe zone เนี่ยแต่ว่า รอบนี้มันไม่ safe
เหมือนว่าถ้ามันเดินมาก็ต้องเดินออกเลยอะ
เออ เราต้องแบบวิ่งเลย
ไอ้เคนปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
สำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชม เพราะอ้นน่าจะตายแหละ มาอ้น ไปหา Figure เลย มาเว้ อ่ะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บายไปอัดROV ต่อแล้ว
บ๊ายบาย